สวัสดีครับ รีวิวถนนครับ ตอนนี้ผมจะไป อำเภอบางทางอำเภอบางเลนทางอำเภอไทรน้อยนะครับ ถนนสามศูนย์ศูนย์สี่ นี่ มาจากถนนสามสี่ศูนย์นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าบริษัทไทยเอเชีย นะครับเป็นทางเส้นทางลัดที่จะไปบางบัวทองครับ ผมมาจากลาดบัวหลวงนะครับเมื่อกี้นะฮะบอกก่อนลาดบัวหลวง แต่ว่ามันก็บอกมีเส้นทางลัดอยู่ผมก็ลัดเข้ามาทางไทรน้อยสิบสี่โลอ่ะ ข้ามมาทางนี้ครับสามสี่สามศูนย์ศูนย์สี่ครับดูที่ครับว่าทางลัดไปบางบัวทองเป็นยังไงครับ นี่ ถนนรถสวนนะครับถนนรถสวน สามศูนย์ศูนย์สี่ สามศูนย์ศูนย์สี่นี้ประจบกับถนนสามถนนสามสี่ศูนย์ถนนเส้นหลักของ ลาดบัวหลวงปทุมธานีแล้วก็มาปทุมธานีลาดบัวหลวงสุพรรณนะครับ เป็นเส้นทางลัดแล้วกันนะ จากลาดบัวหลวงมา ก็คือเข้าถนนรถสวนอะ สามศูนย์ศูนย์สี่มุ่งหน้าไปบางบัวทองนะครับแต่ว่าไปทางบางไทรน้อย บางไทรบางเลนบางเลนยี่สิบบางไทร บางไทรสิบสี่สิบสามแล้วครับ นี่เขตบางไทรน้อยครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่ทำนากันอยู่นะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับคนทำนาชอบมากครับบรรยากาศทำนา เส้นนี้ก็โอ้โหมีเซเว่นมีซีเจมีโรงงานเยอะไปหมดครับท่านผู้ชม ให้ดูครับ มีคนอยู่อาศัยในสองข้างฝั่งถนนเลยนะ รถสวนนะ ยังทำนาอยู่ครับกับโรงงานแล้วก็บุกเข้ามาอยู่เยอะนะบ้านจัดสรรนี่เยอะเลย ทำนาทำไร่กันอยู่ รักษาไว้ครับแผ่นดินแม่ครับรักษาไว้อย่าขาย บรรพบุรุษบรรพบุรุษอุตสาห์ให้มาก็ อย่าเที่ยวขายครับ อย่าไปหลงความฟุ้งเฟ้อครับ เก็บไว้ครับ ที่ดินนี้หายากนะ สามสี่ศูนย์ครับ เขาบอกว่าสิ้นสุดนบสามศูนย์ศูนย์สี่ไม่ใช่สามสี่ศูนย์โทษที สิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดตรงนี้ครับ เอ่อตรงสี่แยก และหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นถนนหมายเลขสามสองหนึ่งห้าครับ เอาเป็นว่าสิ้นสุดถนนสามศูนย์ศูนย์สี่ตรงนี้นะครับ ตรงสี่แยกนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนถนนนะครับ แค่ข้ามสี่แยกไปก็เป็นถนนอีกถนนหนึ่งครับ เส้นตรงครับยิงเส้นตรงไป